สวัสดีครับ วันนี้พามาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณรุ่นนั่งพานชนะมารปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ แล้วก็เป็นองค์ที่สภาพสวยเดิมๆนะครับ เดี๋ยวนำมาให้ชมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ผิวไฟ เดิมๆนะครับ มีคราบเขม่าเดิมๆนะครับ นี่ครับ หมายเลขสี่หลักสำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ สร้างทั้งหมด สองหมื่น องค์นะครับ ถ้าเป็นตอกเลขนะครับ รวมโค้ด นั่งพานเนี่ยจะสร้าง สองร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ แล้วก็ชุดทองคำเนี่ยจะมีอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ หากท่านใดมีแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปภาพมาได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ at suthi นะครับ S S U T H I นะครับ ก็ส่งมาได้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อคูณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ